ครับเรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ มีสะเดา พริกแกงเผ็ดนะครับ ใบโหระพา ใบมะกรูด กะทิขวด พริกแดง น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันพืชครับ
นิดนึงเพื่อจะผัดพริกแกง ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับพริกแกง ใช้ไฟอ่อน พอหอมเสร็จแล้วครับก็วันนี้ผมจะใช้เป็น กะปิชาวเกาะนะครับใส่ไป ประมาณ ครึ่งขวดนะครับ250 ml นะครับเนื้อปลาดุกลงไปครับ ตามด้วยผงปรุงรสประมาณ1ช้อนชาครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลา นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะ ตามด้วยน้ำเปล่า1ถ้วยนะครับ
เติมน้ำตาลไปประมาณ 3 ช้อนชานะครับ
พอดีสะเดา ที่ผมซื้อมาแล้วก็กินกับน้ำปลาหวานแล้วเหลือไว้นะครับผมก็เด็ดใส่ไปเลยครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ใส่ใบมะกรูดฉีกไปเลยครับ ใส่ไปเลย พริกสดใส่ไปครับ ใบโหระพาไปครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาชิม แกงปลาดุกใส่สะเดานะครับก็วันนี้ก็มีเมนูพิเศษของเราก็คือจะเป็น ไก่ทอดนะครับแล้วก็ เป็น เมนูประจำบ้านผมไปแล้วจะเป็น ส้มตำนะครับแล้วก็มีผัก มีชะอมนะครับเดี๋ยว มาลองชิมปลาดุกก่อนดีกว่า สะเดาปลาดุกนะครับ มีความขม ขมสะเดาครับ ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะกินไม่ได้นะ เพราะมันขมมากเลย ครับเขากิน กับน้ำเบาหวานก็คือจะมี ความหวานตัดอยู่แต่นี่คือเป็นแกงแล้วนะครับ อันนี้เราก็ไปชิมสะเดามั้ง ในส่วนของสะเดาแล้วเนี่ยไม่ขมนะครับมันไปขมที่น้ำมันใส่น้ำจะออก ไม่ขม ถ้ากินกับข้าวคนชอบความขมก็กินได้นะ ก็ลองไปทำดูนะครับว่าเป็นเมนูที่ ผมดัดแปลงมาอีกทีเพราะว่าสะเดาผมซื้อมามันเหลือ ไก่จัดไปก่อน ไว้ก็ เมนูประจำบ้านนะ ส้มตำ มันเผ็ดนะ เผ็ดนิดนึงวะ ชอบกินนี่ผัก ส้มตำ ขนมจีนนะ ส้มตำก็ตำเอง ตำกินเองอยู่บ้าน เราเลือกรสชาติได้นะ ชอบแบบไหนปรุงได้เลยครับไปซื้อเขาก็ สั่งไม่ได้เหมือนเราตำเองอร่อย อยู่บ้านผมชอบกิน ผักชีฝรั่งนี่กินกับส้มตำก็อร่อยนะครับ ผมชอบ ทำกินที่บ้านครับกินกันหลายคนในครอบครัว โอเคขอบคุณมากครับติดตาม รับชมทางช่อง YouTube ไอปื๊ดนะครับติดตาม กัน คลิปหน้าว่าผมจะนำเสนอเมนูอะไรต่อไปครับผมสวัสดีครับ